เนาะ
คานบักยาวๆหนึ่ง
ว้าว
เสียดายดิตัวมันเหลือฮะ
เอียงเรือ
เอาคานมันดี
โอ้โหคุณนะ
ว้าโถสูงขนาดมองนี่
ไอ้ท้อง อ้าโถ
สูงดีเหรอ
โหรถมาบังเสียดายไง
ว้า ว ทั้งสูงทั้งโค้ง
อ้าอ่อนซ่อนมันไง
ว้าโถ โหด
อ่อนซ่อนบอจะเบิ้งพูน
โอ้ตัวนี้มันโค้งไปทางปุ่นวะ
พูน เอาโค้งไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เนี่ย้
โอ ไปทางบางพลีสุขสวัสดิ์ไปทางบางนาบ่
แม น จากจุดก่อสร้างจุดนี้นะฮะพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะบาโบจะรีวิวไปจนฮอดนะฮะจุดที่เอ่อจะเชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะ อ๋อจะเชื่อมต่อกับนะฮะจุดที่เป็นทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะตรงด่านบางขุนเทียนเนาะพี่น้องเนาะที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปทางบางนานะฮะผ่านพระประแดงเนี่ยผ่านเอ่อ สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะฮะเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็นจนเต็มอิ่มนะฮะให้ท่านผู้ชมเห็นจนเพียงพอใจนะท่านผู้ชมท่านที่มาคลิปวิดีโอของบาวอย่าลืมนะพี่น้องให้กำลังใจโดยการบอกว่าขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่บ่มักกะมักคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่าบาวรีวิวไปนะท่านใดที่เบื่อที่นายก็จะฝ่าเบื่อฝ่านายเด้ออย่าฝ่าเบื่อฝ่านายนะฮะหักบาวไว้ในเป็นในบุกในบ้านเป็นในบ้านในสวนเนาะพี่น้องเนาะคือจังหมอลำหน่อยเนี่ยออมอกออมใจก็แล้วกันท่านผู้ชมเอ๋ยอุ้ยนะ ออนซ่อนเด้ออนซ่อนหลายออนซ่อนประเทศไทยนะครับเบิ่งย่ำไหนกะบ่เบื่อเบิ่งย่ำไหนกะบ่นายเอ้าบ่เสือก็ลองเบิ่งน้ำบาวโบเด้นะคลิปวิดีโอนี้ฝากตอนไปนะสำหรับท่านใดที่อยู่ทางต่างจังหวัดของประเทศไทยนะฮะสำหรับท่านใดที่อยู่ตามไฮ่ตามนาบ่มีโอกาสได้มาเบิ่งได้มาเห็นได้มาชมนี่คือโครงการทางด่วนลอยฟ้าอยู่ต่างจังหวัดก็มีทางด่วนลอยฟ้าได้อยู่บนภูเขาป่าไม้เด้พี่น้องเอ้ยนะเห็นเมฆเห็นก้อนฟ้าแต่อยู่กรุงเทพเมืองไทยเมืองใหญ่ก็มีทางลอยฟ้าคือกันเนี่ยตามทางชมเห็นนี่นี่นะทางลอยฟ้าเนี่ยเนี่ย บ่แม่นสนามฟุตบอลเด้พี่น้องเอ๋ยนะครับบ่แม่นตึกเด้นี่คือทางลอยฟ้า ท่านผู้ชมคิดคือจังบ่าวบอกว่าประเทศไทยนะวิศวกรคนไทยเพิ่นเก่งขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะเก่งขนาดไหนคิดว่าเพิ่นมีการคำนวณมีการออกแบบเนี่ยนะสร้างตอม่อเสาขึ้นมาแล้วก็ยกชิ้นส่วนของ จุดเชื่อมต่อที่ให้รถแล่นรถวิ่งจะมันเกิดอีหยังเนาะ อย่างเป๊ะๆน็อตก็เป็นน็อตเด้ ตอก็เป็นตอเด้บ่มีผิดบ่มี ใส่บ่ถูกต้องมีอ่อนซ่อนเด้ อ่อนอ่อนซ่อนเสาพี่น้องเอ้ยนะ เอ๊ะ อยากเบิ่งแบบบ่เป็ดไว้อยู่ทุ่งนาไอ้ท่องเอ้ย บ้านเจ้าไอ้ท่อง
อืม
เฮ็ดไว้เบิ่งเด้เนาะเบิ่งเป็นแนวทางว่าอ่อนซ่อนนะ เอาเสานี่ไปเทนะขายให้ขายหน้าแล้วเอาเสาไปเท อยู่ทุ่งนาไว้เบิ่งเจ้าของนี่แหละมันอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนถนนเมืองไทย
ค่อยบอกเลยว่า
ฮะ
มีดินมีดอนเป็นเท่าไรให้ขาย มาซื้อเสาต้นเดียวยังบ่ได้นะพวก
เอ้ ยก็สิแม่นความจะว่านี่ไอ้เสาตัวนึงราคาหลายสิบล้านนี่มันว่า
ว่าก็อีหลีตัว
โอ้สร้างมันสิออกแบบสร้างมันสิสร้างเนี่ย
เออ
มีตอหม้อมีฟุตติ้งตอหม้อแล้วก็ให้เป็นเสาขึ้นมาอันนี้เป็นเสาเนี่ย ตอหม้ออยู่ทั้งรวมอยู่เนี่ยไอ้ เพิ่นก่อสร้างนี่บ่แม่นว่าสิแบบร่วมกันเบิดเด้ พวนจะเบิ่งเอาที่นั่นนี่พว เหล็กอย่างแข็งแรงรองรับนะครับ ระดับอย่างดีเอาจุดนี้เบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยเนี่ยอันเหลืองๆนี่มันอีหยังไง
น่าจะเป็นเคนมั้ง
เออไอ้สำหรับยกชิ้นส่วนนี่ขึ้นไปบ่
แม่น
ก็สิแม่นน้อยเนาะ
น่าจะเป็นเคนยกชิ้นส่วน
ปาติโทปาติถังพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปว่างเฮ็ดทาง
ไอ้ท้องเอ๋ยจะบอกความในใจในเห็นแล้วเป็นแนวใดไขข้อกันแจ้งแจ้ง
ตาสว่าง
ตาสว่างนี่คืออีหยัง
เอ้า เพราะว่า ขนาดค่อยเห็นทุกมือทุกวันนะมาฮอดจุดนี้ยังตาสว่างเพราะว่าก็ย้อนคนที่อยู่ในมืดมืดนะ
โอ้ โอ้
อยากให้ออกมาให้เบิ่งให้ตามันสว่างจัก
โอ้
เออ
ตาบอดติไอ้
อืม
เพิ่นอยู่ในถ้ำเพิ่นอยู่ในหลืบ
ในถ้ำมาแหละมืดมืดในถ้ำ มีแต่เว้าเว้าแล้วบ่เปิดหูเปิดตาเบิ่งว่ามันข้างนอกมันมีแสงหรือว่ามันสว่างส่ำใด
เอ้ย
อืม
นี่จะเบิ่งที่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเสานี่จักเท่าไหร่ร้อยต้นเนี่ย
โอ้ค่อยว่ากว่าเด้เป็นพันบ่จัก
กลัวแม่นบ่ เอ้
เป็นพันต้นบ่จัก
ยอีพ่ออีแม่ ราคาเสานี่แพงเลยเพิ่นว่าเป็นสิบ สิบล้านอยู่แล้วต่อเสาเนี่ยการก่อสร้างเนี่ย อ๋อจุดด้านนี้เป็นจุดที่อยู่ทางฝั่งโรบินสันเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะโรบินสันสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ ป้าโทษในการก่อสร้างอยู่บนท้องถนนนะประเทศไทยประเทศได้จังได้ท้อง สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนนะฮะเงินบอเงินบอพี่น้องเอ้ยนะเงินนำไอ้โบบอนะฮะบาวเองเห็นแล้วว่าเงินหลายเงินหลายนะอยากจะเก็บภาพความทรงจำนี่ไว้เตือนใจตัวเองนะฮะว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งเขาเนี่ยมาเห็นเด้ประเทศไทยเพิ่นก่อสร้างนะฮะอีกหลายสิบปีไปเพิ่นอาจจะก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วเข้ามาจุดนั้นก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมื้อนี้เขาอาจจะเห็นการก่อสร้างเนี่ยเห็นการวางเสาเห็นการวางแบรีเออร์กันไว้นะเห็นการเทเสาด้านบนนะ
เงิดหลาย
มื้อหน้านะฮะอาจจะได้มา ใส่ถนนเส้นนี้ก็ว่าได้ด้านบนของเฮานะ อ้าอีพออีเมเนี่ยเอ้ยเนี่ยจุดนี้คือเอกชัยบางบอนเนี่ย มุ่งหน้าไปทางกรุงเทพบนถนนหมายเลขสามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ออนซ่อนลายออนซ่อนเมืองไทย ไอ้ท่องเห็นบ่ไอ้ท่องเห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้
สุดยอดประเทศไทย
ย ระวังเลยนะน่ะสุดยอดหลายหล่นลงมาใส่หัวนี่เฮ็ดจังไดเนี่ย
ว้ายมันก็แปรแอบแซบแล้วแล้ว
มาโธ่
ความมันหนักเบิ่งติมีแต่เหล็กมีแต่ปูน
ไอ้ท่องอย่าพาว่าไอ้ท่อง ข่อยขับรถมานี่ข่อยยังคิดหวาดเสียวอยู่ครับไปรุ่นไปว่าสิมีหยังหล่นลงมาใส่หัวอยู่บ่
อีดีดิ โอ้ยเขาว่าไอ้ฝีมือของคนไทยเขาว่าเขาบ่เฮ็ดให้มันผิดพลาดดอก
เป็นที่ยอมรับแน่นอนประเทศไทยเฮ็ดอิหยังก็ต้องดีได้
เป็นความที่ยอมรับ เบิ่งขนาดรถนะมันมันแล่นทั้งขวาทั้งซ้ายเนี่ยมันแล่นรถความมาหลายเบิ่งนี่อยู่ข้างบนเขายังเฮ็ดงานอยู่เด้นี่
โว้ ก็ยังว่าก็ยังว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
เออความ ความเก่งของเขาเบิ่งขนาดนั้น
ก่อสร้างที่เราเคยเห็นนี่จะบ่ให้สิ่งกีดขวางเขามาเขามาไก่เนี่ยแต่ประเทศไทยมันสร้างอยู่บนกลางถนนเลยเนี่ย
แม่น รถนี่แล่นตลอดแล่นเป็นสายนี่เขายังเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ข้างบนที่น่ะ
งึดบ่อ้าย โอ้ยนะ ว้าโถเงึดบ่พี่น้องเงึดบ่ประเทศไทยเนี่ย
เงิดหลาย
สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนเด้เออ
ถือว่าวิศวะเพิ่นนี่เก่ง
ยอมรับอ่ะยอมรับสุดยอดประเทศไทย
แบบว่าคุมคุมคนงานแบบว่าบ่ให้สิ่งของตกหล่นลงมาใส่อ่าผู้ที่สัญจร
รถที่สัญจรบนท้องถนน
เออ
เนาะนี่ไอ้เบิ่งนี่ไอ้
บ่
จุดนี้ไอ้
ถูกคุณฝั่งนั้นก็มีฝั่งนั้นก็มี
โอ้โธ เอ้าเบิ่งไกลๆนี่ไอ้พุ่นนะบ่เชื่อข่อยนะ
โอน
เออโธ่
บ่โธ่
มันสร้างได้ไหนเนาะ
เอ้า ฝั่งนี้มันคือมีซองโตว่ะซองอัน
เอ้าอาจจะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านก็ได้ไอ้ตัวนี้แยกนี้แยกเอกชัยได้
บ่
เอกชัยบางบอน
โอ้นี่ไงมันมีโอ้ยซองสั่นผู้ใดนี่
สองสันเนาะ
ซองสั่นเด้นี่
สามสันถึงเฮาแลนอยู่นี่เด้
เออ
ปะขนาดต่างจังหวัดยังมีสามสันหาคิดเบิ่งสมุทรสาครเด้เนี่ย
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่อยู่อยู่บนดินหั่นนะถนนก็ใหญ่ก็กว้างยังบ่พอก็ยังเฮ็ดถนนลอยฟ้าอีก
ว้าย
โอ้ยความมันหลายรถจนบ่พอแล่นเอ้ยจนบ่มีถนนสิแล่น
จนเป็ดทั้งฝ่าเหรอ
เออจนเฮ็ดอยู่พู้นถนนลอยฟ้าพู้น
ว่าจะ
ปานนั้นก็ยังเต็มยังบ่พอแล่นกัน
เจ้าเจ้าได้มาจะใส่ว่ารถบ่พอแลน
ฮะ
เจ้าได้มาจะใส่ว่ารถบ่พอแลน
อ่าเว้าผิดเว้าถูกพู้นแหละถนนอ่าพู้นแหละอยู่ทางเทิงนั่นแหล้ว
โอ้เพิ่นบ่พอพอเฮ็ดถนนบ่พอแลนเพิ่นเลยจะทั้งฟ้า
แม่น
ให้มันพอกัน
ปานนั้นยังบ่พอ
โอ้ โอ้ยังสิมีใต้ดินอีกได้อ้าย
ยังมีใต้ดินก็ยังสร้างใต้ดินอีก
ว่าโธ
โอ้โห่
พุ่นน่ะ
ประเทศไทย
เพิ่นขายรถมานี่เพิ่นก็บ่ได้ทิ่มให้ประชาชนอันนี้เด้เพิ่นยังสร้างเพื่ออีกเด้เบิ่งนี่เนี่ย
แม่นเบิ่งความมันใหญ่ความมันกว้างอะนะยังบ่พอแล่นเบิ่งก็จนไปยกระดับไปเฮ็ดทางลอยฟ้า
เออ เออ
ปานนั้นก็ยังบ่พออีกก็ยังเฮ็ดรถใต้ดิน
ใต้ดินอีก
โอ้
นี่อ้ายคือยังหลุดออกมาในเมืองเมืองนึงเลยอ้ายเนี่ย
โอน อันนี้นี่เหมือนกับอยู่ใต้ดินโอ้
เออโธ่
งามเด้แถวนี้นี่ป๊าดโถสองสามเซนพู้
โอ้โหเบิ่งยังอลังการเด้อหน่อยเนาะ
ป๊า ดโถ
อีพ่ออีแม่เอ้ย
ประเทศไทยมันเฮ็ดดีอลอตัวนี้
ปาดพี่น้อง
มันเฮ็ดชาตินี้ตัวมันบ่ได้ไว้เฮ็ดชาติหน้าเด้
โอ้เห็นชาตินี้ได้บ่ต้องทาให้เห็นชาติหน้าหรอก
เออ
เห็นเดี๋ยวนี้เลยประเทศไทยจัดเดี๋ยวนี้ได้
เห็นเดี๋ยวนี้เลยบ่ต้องท่าสิบปียี่สิบปีนี่เห็นเดี๋ยวนี้เลยเห็นกับตานี่พี่น้อง
จึงว่ามีคนบอกว่าไอ้ท้องมันมาประเทศไทยนะเพิ่นเน้นเฮ็ดเด้เพิ่นบ่เน้นเว้าเด้
แม่น
เพิ่นพัฒนาแบบถ่อมตัวแล้วประเทศไทยนะ
เว้าน้อยเฮ็ดหลาย
แม่นเฮ็ดจริงทำจริงเลย
อา
นี่แหละคือสิ่งที่บาวโบมักและก็เห็นกับหูกับตาเนาะตลอดที่ได้เดินทางไปหลายๆจุดหลายๆเส้นทางมื้อนี้ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งความอลังการอีกจุดจุดหนึ่งนี่คือว้าวทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง บางขุนเทียนบ้านแพ้วก่อนหน้าที่เคยไปพี่น้องเอ๋ยนะฮะมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก อยู่ที่ อ่าบางปะอินไปโคราชนะฮะมื้อนี้มาเห็นอีกฝั่งนี่ไอ้ทอง โอ้ โถจะสิว่าจังได
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพอๆกันเลยพอเบิ่งนะ
อืม
ใหญ่เท่ากันสูงเท่ากัน
อ่าเฮ้ยตอนนี้มาตรฐานนี่หมายว่าต้องสูงเท่ากัน
สูงเท่ากันเด้
หรือว่าเพิ่นเอาตามระดับของการสิ่งที่กีดขวางบ่หรือจังได
แต่ว่า ข้อยว่าเรื่องสูงนี่น่ะสูงเท่ากันแต่ว่ามันต่างเวลาไอ้ต่างที่ว่ามันขึ้นเขาลงเขาแค่นั้นแหละ
โอ้โห
แต่ตัวนั้นมันมันสิมีโค้งหลายกว่า
สั่นบ่ สั่นบ่
เออทางไปทางอ่าอิหยังวะเขื่อนลำตะคองน่ะ
เขื่อนลำตะคองไปโคราช
อาโคราชน่ะ
ไอ้จากจุดนี้เดี๋ยวสิพาไอ้เบิ่งความอลังการอีกจุดหนึ่งจุดเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์หรือว่า อ่ากาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนตกได้เดี๋ยวจะพาไอ้เบิ่งจุดนั้นอลังการกว่านี้
ว้าว
โอ้โหไอ้ทอง อ๋อนี่เนี่ยคือความก่อสร้างพี่น้องนี่คือการก่อสร้างของประเทศไทยเนี่ยจุดนี้จะมุ่งหน้าไปขึ้นไปเชื่อมต่อกับ ทางด่วนนะฮะบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะหรือว่าจะไปเชื่อมต่อกับ ถนนนะฮะ วงแหวนหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนตกนะฮะของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยก็ถือว่าบาวโบเองรีวิวนะฮะจากสมุทรสาครนะครับให้ทางผู้ชมเห็นอีกหนึ่งความอลังการด้านหน้าของบาวโบจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางที่เพิ่นเฮ็ดสูงสูงเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นออกแบบและสร้างจุดวงวนไปเนาะพี่น้องเนาะจะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ที่บาวโบเกริ่นไปก่อนหน้านะพี่น้องนะจุดก่อนหน้าที่บาวโบได้ทายนะฮะจุดมุ่งหน้าที่มุ่งหน้าไปทางบ้านแพ้วนะครับมื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปทางดาวคะนองเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหนะครับหรือว่าบางขุนเทียนนั่นเองนะฮะแต่ว่าข้ามถนนไปจะไปจุดเริ่มต้นแต่ว่าบาวโบจะไปบ่ฮอดเด้อนะครับบาวโบจะฉีกออกไปทางที่ไปเชื่อมต่อกับด่านเก็บเงินบางขุนเทียน เพื่อจะมุ่งหน้าขึ้นไปทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ไปยังสมุทรปราการมุ่งหน้าไปทางบางนานั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อ๋อสวยทองเบิ่งอ้าวไอ้ทอง
สุดยอด
ประเทศไทยอ๋อโธ่
ข้อยเห็นก่อสร้างไอ้ดี
มีอีกจุดหนึ่งไอ้ไอ้สิว่าป๊าดนี่แต่ยังไงไอ้เบิ่ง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  จุดนี้เพิ่นจะทางวนไปทางวนไปได้ไอ้
แต่ว่าเสามันหลายๆเนาะ
เอ้าเพิ่นก็เช็ดไปเชื่อมต่อกันหมดเด้
พู้น ทางกลางบ่พอทางขอบก็มี
เอ้าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจุดนี้ จุดนี้มุมนี้แล้วที่อยากให้ท่องได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสให้ท่องเอ่ยเจ้าจะได้เห็นเสาสูงๆทางโค้งๆเนี่ยจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอลังการอีกจุดจุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นจุดที่อ่าเมื่อเฮาแล่นจากทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง เนาะพี่น้องเนาะอยากจะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เพื่อจะมุ่งหน้าไปบางนาเพิ่นก็จะมีเสาเนี่ยเสาเป็นทางที่โค้งไปอ๋อจะเบิ่งเนี่ย
เสาหลายหลาย
จากด้านหน้านี่ถ้าเขาจะเป็นจุดทางด่วนบางขุนเทียนบ้านแพ้วแต่ข้ามไปบนจะเป็นพระรามสองท่าข้ามไปดาวคะนองไปจุดเริ่มต้นของการก่อสร้าง
อ๋อ อ๋อ โอ
ถนน้เส้นนี้เอ้ยพุ่นนะ
ว้าโถ
เข้าไปบ่ฮอดพุ่นนี่อ้ายเขาจะขึ้นพุ่น
ไม่อย่างตัวนี้ก็คือเฮ็ดยาวแท้
เฮาเชื่อมต่อกันเนี่ยอยากจะฉีกเลี้ยวออกไปทางซ้ายเพื่อจะวนวนขึ้นไปพุ่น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 
โอ้ สมพอดอกมันมีมันมีเสาสามต้นสี่ต้น
อ๋อไอ้เบื้องนั่น
ปอโธ่เสาหมองนี่มันคือหลายแท้มันเป็นแยกบ่หมองนี่
นี่แหละเป็นแยกฉีกออกไปเนี่ย
ปอ
ไปเชื่อมต่อกับ
ด
ทางด่วนที่จะไปบางพลีสุขสวัสดิ์เห็นไหมเห็นไหมนี่เนี่ย
ตอนมันแล้วเบิ่งคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับอ่าตัว Y มั้งมั้งนี่เนาะ
อ๋อไอ้ท้องเบิ้งนี่
ตัว Y หรือตัว M วะ
โอ้จักสิว่าได้ไอ้จักสิพรรณนาจังได
ปอดพุ่นน่ะเบื้องนี่ก็มีปุ้ยเอาเขาเกเสาจังซี่
เฮ็ดจังไดอ้าย
นี่คือเฮ็ดคานยาวแท้
เอาเฮ็ดให้มันสูงหน่อยเนาะ
คานบักนี่ยาวหนึง
ว้าว
เสียดายดิตัวมันเหลือฮะ
เอียงเรือ
เอาคานมันดี
โอ้โหคุณนะ
ป๊าโถสูงขนาดมองนี่
ไอ้ท้อง อ้าโธ่
สูงดีเหรอ
โหรถมาบังเสียดายไง
ว้า ว ทั้งสูงทั้งโค้ง
อ้าอ่อนซ่อนมันไง
ป๊าโถโหด
อ่อนซ่อนบอจะเบิ่งพุ่น
โอ้ตัวนี้มันโค้งไปทางพุ่นวะ
พุ่น เอาโค้งไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เนี่ย
โอ้ไปทางบางพลีสุขสวัสดิ์ไปทางบางนาบ่
แม่นถูกต้องแล้ว
เอาแล้วตัวตัวที่มันเห็นเสาสีกระเด็นไปทางไหนนี่
เอากับไปดาวคะนองเด้ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนที่จะไปพระรามเก้านั่นเด้
ไปดาวคะนอง โอ
ทางด่วนพระรามเก้าอันนี้
้
เห็นบอกความอลังการเห็นบ่
ป้าทุกประเทศไทย
นี่แหละคือสิ่งที่ให้ท้องเห็นเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้
อ๋อ
ก็ถือว่ามาฮอดมาถึงแล้วจุดที่บาวโบอยากรีวิวเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มักและชื่นชอบความอลังการก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบกับบาวทองเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบกับบาวทองโดยการกดขามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันไอ้ทองสำบายดีอ้าย
สวัสดีครับสบายดี
โอ้โห อ้ายเบิ่งอ้ายเบิ่งอ่อนซ้อนบ่พุ่นนะ
อ่อนซ่อน
อ้าพุ่นเห็นบ่ตอนมื้อเช้านี่เฮามาอ้ายเฮามาทางพุ่นเด้
อ๋อ
เฮาแยกออกไปทางพุ่นเด้
โอ้
เห็นบ่
โอ้ขอทางนั้นเนาะ
แม่นโอ้โหพี่น้องเอ้ยไปไปเมื่อเมื่ออ้ายเมื่อเมื่อ
ขอทางนั้น บาย